ค่ะทุกท่านคะเออเนื่องจากว่าตอนนี้มีเรื่องของภัยจากน้ำท่วมนะคะดิฉันก็อยากจะเล่าในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี Google Alert กับการแจ้งเตือนเรื่องน้ำท่วมนะคะในกรณีนี้นะคะถ้าท่านเข้าไปที่ google dot com slash alert นะคะแล้วก็ slash create นะคะแล้วท่านพิมพ์คำว่านะคะน้ำท่วมนะคะสมมุติว่าถ้าท่านอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในรัชดาภิเษกนะคะดิฉันพิมพ์เมื่อกี้ลงไปแล้วว่าเป็นน้ำท่วมรัชดาภิเษกนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะทาง Google เองเนี่ยจะแจ้งเตือนมายังอีเมลของดิฉันนะคะดิฉันจะต้องกดนะเขียนคำว่าน้ำท่วมรัชดาภิเษกนะคะหาประเภทก็คือทั้งหมดนะคะจะมีข่าวที่เกิดขึ้นนะคะไม่ทราบว่าใครก็ตามที่พูดถึงเรื่องน้ำท่วมที่เกี่ยวข้องกับรัชดาภิเษกนะคะดิฉันจะแจ้งจะมีการแจ้งเตือนมายังอีเมลนะคะแล้วดิฉันจะพิมพ์คำว่าทันทีนะคะก็เท่ากับว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยจะแจ้งเตือนมายังอีเมลนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะเมื่อท่านพิมพ์แล้วเนี่ยนะคะจะมีการแจ้งเตือนมาที่เมลของท่านนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าท่านมีมือถือเนี่ยนะคะก็จะแจ้งจะจะดูได้จากทางนั้นนะคะขอบคุณมากๆค่ะต้องรีบพูดนิดนึงเพราะต้องไปหนีน้ำท่วมนะคะสวัสดีค่ะ